คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ เป็นเหรียญปลอดภัยอิสโลของหลวงพ่อประทวน วัดเทพนคร จังหวัดกำแพงเพชร สร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับผม มีมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านล่าง ด้านหลังเป็นยันนะครับผมเหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ ลูกศิษย์ของท่านคนหนึ่งนะครับ ขับมอเตอร์ไซค์ไปชนกับรถเก๋ง แล้วก็เหินลอยขึ้นไปทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งคนไปอยู่หลังบนหลังรถเก๋ง โดยปลอดภัยไม่มีบาดแผลใดๆทั้งสิ้น จนเป็นที่มาของการสร้างเหรียญอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นพลิกล็อก ซึ่งกำลังได้รับความนิยมสะสมในตอนนี้นะครับผม นี่นะครับเป็นเหรียญรุ่นพลิกล็อก สร้างมาจากเหตุมหัศจรรย์ที่ลูกศิษย์ท่านชนรถเก๋งแล้วไม่เป็นอะไรนะครับ ลอยเหินไปอยู่หลังบนรถเก๋ง รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่ารุ่นพลิกล็อกนะครับผม รุ่นนี้สร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยหลวงพ่อประทวน ในขณะนี้มียศเป็นพระครูโสพล วัชรสารนะครับผม เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสะสมนะครับผม ราคายังจับต้องได้ เป็นเหรียญแปลกแหวกแนวอีกหนึ่งเหรียญที่ไม่ควรควรพลาดนะครับผม